สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเล่ให้เพื่อนๆเล่การล็อกน้ำของกระตั้งนะครับ ก็คือ กระตั้งนี้ก็ วันไม่ต้องรดน้ำนะครับแต่ว่าตอนใช้เมล็ดตอนปลูกเมล็ดไปก็ ล็อกน้ำไว้ก็คือ เราไม่ต้องรดน้ำวันก็ปักออกพอดีก็ปักจะแตกออกมาพอดีประมาณ5-6 วันนะครับ เพราะว่าเติมน้ำแล้วน้ำมันจะเอ็มดิน ก็วันไม่ต้องรดน้ำ นี่ช่วงเราล็อกน้ำก็คือเราจะเติมน้ำไปเลย ก็ วันน้ำมันจะ น้ำมันจะเองไปเรื่อยๆเองไปเรื่อยๆมันระเอิดไปเรื่อยๆก็ ดินก็ซึมซับไปเรื่อยๆ ก็น้ำจะเม็ด น้ำไม่เม็ดนะครับแต่ล็อกแต่ว่าข้างหลังยังไม่เม็ดก็ยังเปิดมาใจรถได้ซึ่งผมมาจากว่านี้ก็เปิดใจอ่านสะดวกแล้วนะครับ นี่ก็เปิดจ่ายน้ำ สมมติว่าเราไม่ล็อกน้ำก็เปิดจ่ายน้ำสะดวก แต่ว่าตอนว่านเมล็ดนะครับตอนว่านเมล็ดก็เราต้อง ตักรถปันนี้ กามันก็พอได้อยู่แต่ว่าก็คือใช้ระบบล็อกน้ำดีว่า ก็เดี๋ยวไอ้เล่ตัวข้างหลังก็ เปิดน้ำมาจ่ายได้ป้องกันหมดแมลงขึ้นทำลาย นี่สมมติว่าเปิดเม็ดแล้ว ซึ่งผักต้นเล็กแบบนี้ก็ ประมาณวันสองวันเราไม่ต้องรดน้ำก็ได้เพราะว่าน้ำมันจะเองลงไปเรื่อยๆ ก็ มันเป็นระบบอัตโนมัติพอดีกับว่า2 วันก็คือเราไม่ต้องรดน้ำก็ได้ก็คือน้ำไม่ท่วมกั้งจนว่าปัก มันเสียหายนะครับแต่จริงๆถ้าตอนนี้แล้วก็กั้งน้ำได้แต่คืนสองคืนกั้งได้กระตั้งนี้ ถ้าเปิดไม่ก็กระตั้งนี้อยากชินได้ประมาณ30 จินนะครับให้มาเลยเพิ่มเติมก็การใช้งานสะดวก ก็ยัง ระบบการใช้งานได้กับผมได้ลงวิดีโอแล้วให้เปิดมาเลยเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวไว้เลยว่าวตัวนี้ควบคุมน้ำ น้ำในต้นข้างหลังก็ ถ้าเราไม่ใช้ระบบล็อกน้ำก็คือเปิดตัวนี้ มันก็ลงไปเก็บเตเดิมก็มันก็จะหยุดอยู่พอดี ก็คลิปนี้ก็เต่านี้ก่อนนะครับนะ ก็เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติมก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะกดกระดิ่งกันนะครับให้เพื่อนกดกระดิ่งเผื่อว่าเวลาผมลงคลิปไม่เพื่อนๆจะได้ รับคลิปได้หลายคลิปนะครับเพื่อว่าเพื่อนๆจบ ก็ให้กดกระดิ่งนะครับ ก็ มีผลผลิตแต่ผลมาจัดลองแล้วก็เก็บผลผลิต เข้ามาจองของผมก็ไปเลยได้พักนี้จะตอนใหญ่โตแก่ไหนก็คือให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ